คุณผู้ชมครับที่บ้านกะหลิมก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติเข้ามาแวะเวียนท่องเที่ยวกันเสมอมานะครับแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าก็ต่างบอกนะครับว่าก็มีนักท่องเที่ยวหน้าใหม่ที่เข้ามาด้วยทำให้การค้าขายก็ดูคลึกครื้นมากขึ้นหนึ่งในสตรีทฟู้ดที่มีความหลากหลายของสัญชาติก็อยู่ที่นี่แหละครับติดตามในรายงานชิ้นนี้ครับ
ร้านค้ารถเข็นขายอาหารหลากหลายชนิด จอดเรียงรายตลอดแนวโค้งชายหาดกะหลิมจังหวัดภูเก็ตทำให้นักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติ ได้เลือกซื้ออาหารคาวหวานมารับประทานตามความต้องการ ทั้งก๋วยเตี๋ยว ไก่ย่าง อาหารทะเลย่างเสียบไม้หมึกย่าง หอยทอด ไปจนถึงของหวานอย่างโรตี บวกกับบรรยากาศยามเย็นที่ชุมชนบ้านกะหลิม เป็นจุดดึงดูดให้นักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและต่างชาติ ได้แวะมาเลือกซื้ออาหารรับประทานกันไม่ขาดสาย เนื่องจากราคาก็ถือว่าไม่แพงมาก หากเปรียบเทียบกับย่านอื่น ๆ ในจังหวัดภูเก็ตทำให้การค้าขายดูคลึกครื้นขึ้นมาเลยทีเดียวครับ อย่างนักท่องเที่ยวชาวอเมริกันรายนี้ที่พักในโรงแรมย่านหาดกะหลิม ก็แวะมาซื้ออาหารบริเวณนี้ตั้งแต่วันแรกที่มา และจากการพูดคุยก็ทราบว่า ในการมาครั้งนี้แม้อะไรจะไม่เหมือนเดิม แต่สิ่งที่ยังเหมือนเดิม คือความน่ารักของคนที่นี่
The one thing that we always take away from here is how friendly the Thai people are. They make you feel welcome, okay? They invite you into their homes. They make you feel like family.
นอกเหนือจากราคาที่ไม่สูง และช่วยแบ่งเบาภาระค่าครองชีพให้กับคนในย่านนี้ได้แล้ว อีกจุดหนึ่งก็คือบรรยากาศที่น่าพักผ่อนหย่อนใจ กับการรับประทานอาหารริมชายทะเล มองดูพระอาทิตย์ตก และชมวิวที่สวยงามไปพร้อมๆกัน ขณะที่พ่อค้าแม่ค้าในย่านนี้ก็สามารถพูดภาษาอังกฤษในการขายสินค้าได้พอสมควร จึงทำให้ลูกค้าเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติ นิยมที่จะมาซื้อของอาหารรับประทานกันในจุดนี้ สิ่งที่สำคัญพ่อค้าแม่ค้าที่มาขายของก็เป็นคนในชุมชนย่านนี้เท่านั้น และสามารถที่จะขายอาหารแบบไม่ซ้ำกัน หาดกะหลิมจึงถือได้ว่าเป็นตลาดสำคัญที่ประกอบด้วยพ่อค้าแม่ค้าท้องถิ่นรายเล็กๆ ที่ขายอาหารในราคาที่ย่อมเยา เพื่อให้คนในพื้นที่หรือนักท่องเที่ยว สามารถที่จะเลือกซื้ออาหารได้อย่างสบายกระเป๋า ที่สำคัญมีอาหารที่มีความหลากหลายของสัญชาติ หากคุณผู้ชมมีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดภูเก็ต ก็ไม่ควรพลาดที่จะมาแวะชิมสตรีทฟู้ดหาดกะหลิมวิวหลักล้าน ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดภูเก็ต